สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า เล็กน้อยคูณสม่ำเสมอเท่ากับมหาศาล ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นด้วยการลงมือทำเล็กๆ เขียนโดยคุณสุภวิทย์ภาสิทธินิรันดร์ เซนเซเล็ก และคุณวิทูลสุกิจบูลย์ เซนเซแป๊ะ เซนเซแป๊ะนะคะ เคยกล่าวไว้ว่า ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทกับการทำอะไรบางอย่าง แต่ทำทำหยุดหยุด แสดงว่าสัดส่วนที่ผมทำมันมากแต่ไม่สม่ำเสมอ ซึ่งผมคิดว่าสมการนี้ต้องมีการพัฒนาดีขึ้นเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันถ้าเราดีขึ้นทุกวันแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็เป็นไปได้ว่าเราต้องพยายามต่อเนื่องให้มากกว่านี้ เพราะความต่อเนื่องมีผลต่อความสำเร็จ สำหรับสมการนี้เซนเซเล็กและเซนเซแป๊ะเป็นคนคิดขึ้นมา แต่ที่มาที่ไปมาจากสองอย่างที่เชื่อมโยงกันพอดี นั่นคือ เขาไปเจอสมการหนึ่งของคนญี่ปุ่นเขียนว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลัง สามร้อยหกสิบห้า เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปด เขาเองเป็น เขาเองเป็นวิศวกร ชอบคำนวณจึงสนใจตัวเลขนี้มาก เพราะหนึ่งยกกำลังอะไรก็ตามจะได้หนึ่งเสมอ นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยในแต่ละวันเราก็ยังได้หนึ่งเหมือนเดิม ซึ่งไม่ได้ดีขึ้นหรือแย่ลง แต่ถ้าเราทำทุกวันให้ดีขึ้นแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ทำต่อเนื่อง สามร้อยหกสิบห้า วัน เราจะดีขึ้น สามสิบเจ็ดจุดแปด เท่าในทันที ซึ่งเขานำมาเชื่อมโยงกับอีกหลักการของบริษัทญี่ปุ่นที่เรียกว่าไคเซ็น เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เขามาเชื่อมโยงว่าส่วนใหญ่แล้วอะไรก็ตามที่ประสบความสำเร็จ เกิดมาจากการลงมือทำเล็กๆน้อยๆแต่ทำทุกวันจนกลายเป็นที่มาของสมการนี้ และนอกจากเรื่องของสมการนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยยังแบ่งออกได้เป็นสามคอนเซปต์หลักใหญ่ๆ คอนเซปต์แรกเลยคือกำลังใจดี คอนเซปต์ที่สองคิดดี และคอนเซปต์ที่สามทำดีค่ะ สามคอนเซปต์นี้เป็นสูตรลับความสำเร็จ เปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนโลกค่ะ มาเริ่มที่คอนเซปต์แรกกำลังใจดีนะคะ เราควรสร้างความมั่นใจด้วยคาถาสามมั่น มั่นแรกคือเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าดีกับตัวเอง ผู้อื่น สังคม มั่นที่สอง มุ่งมั่น ทุ่มเทพลังงาน ไม่ล้มเลิก และมั่นสุดท้าย มั่นใจในผลลัพธ์ สื่อสารสู่ผู้คน คนสำเร็จเนี่ยจะต่างจากคนทั่วไปคือมีความอึดและอดทนค่ะ แล้วถามว่าเราจะเป็นคนสามัญได้ยังไงนะคะ เคล็ดลับการเป็นคนสามัญเนี่ย เราจะต้องมองหาคนที่ทำได้เพื่อยืนยันชุดความเชื่อ สมมุติว่าเราจะอยากเป็น นักวาดรูปที่เก่งมากๆค่ะ เราจะต้องหาไอดอล คนที่เขาประสบความสำเร็จด้านนี้ว่าเขาเริ่มจากอะไรแล้วเขาสำเร็จได้ยังไง เคล็ดลับที่สอง เขียนหรือติดรูปเป้าหมายไว้เพื่อย้ำบ่อยๆ พยายามเขียนสิ่งนั้นออกมาในกระดาษนะคะ แล้วก็ปริ้นรูป เป็นรูปภาพความสำเร็จเราอาจจะตกแต่งใน Photoshop อะค่ะว่าเราสำเร็จในเรื่องนั้นแล้ว แล้วก็นำไปแปะบนผนังบ้าน มันจะทำให้เราเห็นภาพนั้นบ่อยๆ แล้วก็จะทำให้เราไม่ลืมเป้าหมายของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ให้ซอยเป็นเป้าหมายย่อย เมื่อเรารู้แล้วนะคะ ว่าเรามองหาใคร เราเขียนหรือติดรูปอะไร ก็เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ให้เรานะคะ ซอยเป้าหมายออกมาเป็นย่อยๆเลยว่า ในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละเดือนเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ ต่อไปเป็นคอนเซปต์ที่สองค่ะ คิดดีค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนจากคำว่าทำไม่ได้เป็นทำได้นะคะ ต้องตั้งคำถามถามว่าอย่างไร เพื่อเปิดประตูโอกาสนะคะ เราจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะทำ เราจะวาดรูปเก่งได้อย่างไร เราจะเป็นแบบไอดอลของเราได้อย่างไร ใช้ตัวช่วย ใช้ตัวช่วยความรู้จากหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวนี้ความรู้มันมีอยู่มากมายนะคะ ทั้งมีทั้งคอร์ส ทั้งใน YouTube ใน TikTok ในหนังสือนะคะ เราสามารถหาความรู้ได้เลยว่าเราจะเป็นนักวาดรูปที่เก่งได้อย่างไร และกำหนดเวลาค่ะ เราจะต้องมีกรอบเวลาที่เหมาะสมนะคะ เราจะได้ ไม่เอื่อยเฉื่อยอะค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำสิ่งนี้ให้เสร็จภายในปีไหนเดือนอะไร เพราะว่าอะไรที่คุณฝันได้เนี่ย คุณสามารถทำมันได้ทั้งหมดนะคะ และคอนเซปต์ที่สาม ทำดี วางแผนด้วย จี พี เอส Model ค่ะ กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน เช่น จะวาดรูปสีชอล์กให้ได้ภายในอีกสองเดือน ข้อสอง หาสภาพปัจจุบัน เช่น ตอนนี้เรา ยังวาดไม่ได้เลย เราจะต้องเรียนรู้ผ่านอะไรบ้าง แต่ละวันเราจะต้องฝึกอะไรบ้าง และข้อที่สาม วางกำหนดการ เราจะต้องวาดให้ได้ภายในเดือนอะไร เราจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะต้องลงคอร์สอะไรบ้าง จะต้องเรียนอะไรบ้าง แล้วถ้าวางแผนแล้วเนี่ยต้องลงมือทำด้วยเพื่อให้เป้าหมายเป็นจริงนะคะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับเล็กน้อยคูณสม่ำเสมอเท่ากับมหาศาล ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นด้วยการลงมือทำเล็กๆค่ะ ขอจบไปด้วยคำคมจากเซนเซแปะและเซนเซเล็กนะคะ มาเปลี่ยนประเทศด้วยความรู้กันนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย